อ่าไม่สูงครับพี่น้องไต้ลุงเอาเดี๋ยวมันเหนไล่เฮ็ดกินข้าวมันไก่ค่ะนะอ่ากำไรลุงเอาเดี๋ยวผักถึงเมืองใต้ปอดหองป้าค่ะนะจ้านเป็นลักษมาว่าเจ้านั้นไหนก็ไผก็อย่าไปปลายค่ะนะอ่ากำไรเอาที่มีการมีงานเอาค่ะนะความมาเอาหมักมาป่วยไปในลู่เหลียวบ่ดค่ะนะนะอ่าจ้านใครขึ้นเฮ็ด ขายเสียงขายก้อนอันไหนก็เออตัวยไล่เฮ็ดข้าวมันไก่ลุงเอาในค่ะนะเออข้าวมันไก่สุดเมืองไทยไหนไหนก็มาตัวยจังเหมือนชุดๆกันนะก็ลุงเอาผักถึงโกก้างค่ะนะ เพราะว่าเหียมงูนี่ก็ให้เหียมโหงในเฮือแล้วเนาะเออเพราะว่าเหียมมาไหนก็เหียม โอ้โหมีหนองลายก็ ยื้อมีหนองลายกำเดียวเลย อ่าล ลงชื่อก็หวงว่าไผเอามีหนองลายตายได้ปันปากเสียนล้านเสียน ว่าในกว่ากำเดียวค่ะละอ่าลูกน้องมันตื้นหักหลังมันไหนก็ตื้นยื้อมันตายเขาเอานะอ่าเพราะเขาเหียมงูไหนก็ให้เหียมก็โหงไหนก็ละนะป้อมไปเอาตูมีหนองลายตายในได้นะเมืองละเชียวก็ตื้นไปกัดเย็นค่ะนะ อ่า ผักถึงโก้ก้างเลยผักถึง พี่น้องเทียนเอวเอวเขาค้าพี่น้องไต้เขาได้ก็เต็มฮัดกัด กว่ายื้อเขาโยอ่าด้วยดังไหลก็เย็นฉีฉีแหวงแหวงมันกันนะนะอ่าพี่น้องไต้เขาว่าเออกำไรมาตัวย่อมกันค่ะนะ ผักถึงพี่น้องไต้เขาเออเอากล่อมหลูปลายกันนะหนังหือมันเมืองเขาตีลีกันนะพอเฮ็ดพอเฮ็ดเอาไหนก็มันกู มีหนองไหลมาหมากปล่อยในขนาดนะผักถึงโก้ก้างอ่ะ กว่าเอามีหนองไหลตายกำเดียวค่ะละอ่า ให้มันเปลี่ยนขุนเปลี่ยนหางมันอะไรมันเดี๋ยวเลยเปลี่ยนตีโมกลิจีก็ไม่เอาขนาดกำนั้นนะป้อมไปเอามีหนองไหลตายได้ได้มันไปสุดไปมั่วไปไหว้กำกันนะผักถึงพี่น้องโก้ก้างเขาเขาค่ะผักถึงเทียนเอลเอค่ะอ๋อผักถึง จี พี เอฟ ค่ะ อ่ากำไรเอามาตัวลายเฮ็ดกินข้าวมันไก่เจ้าเหมือนกันนะ อ่าอันในลุงเขาก็ซื้อไก่มาขาหลงนั่นนะ ซื้อมาสองขาสี่สิบเจ็ดบาทได้ค่ะนะ กำไร <coughs> เขามาตวมค่ะนะเขามาตวมให้ขึ้นเอาน้ำมาในค่ะนะอ่าเขาล่างเขาล่างหางเขายาวเอาในกำไรเขาล่างเอาเขาเดี๋ยวใส่น้ำตัดได้หุงข้าวเอาเนี่ยเขาขึ้นเอาน้ำไก่ที่เขามาตวมมือไก่ขึ้นมาหุงกันนะนี่ข้างในเขาขึ้นซอยขิงอ่อนวางเหนือหงให้ไหนค่ะนะอ่ามันได้ความยิงยิงกันนะกำไรนะ ยอเมืองไทยเปิ้นได้ฮ้องว่าเต้าเจี้ยวในว่านะเออเมืองใต้เฮาก็ได้ฮ้องว่าถุนเอาเม็ดนั่นน่ะเนาะ อ่าเฮาแค่เอาถุนเอาเม็ดเฮ็ดก็ไรค่ะนะบ่อยู่เมืองใต้ค่ะนะเอาถุนเอาเม็ดเท่านั้นค่ะนะแต่ที่เฮ็ดน้ำจิ้มมันนั่นค่ะนะอ่า กำไรเฮาก็มาซอยหมากพีดซอยผักหมี่หัว ซอยขิงค่ะนะอ่าเตียงอ่อนเฮาก็ตัดได้ไว้เหนือนั่นขนาดนะอ่า กำไรไปตัวเขานะลุงเอาที่เฮ็ดนี่กันนะ พอเป็นเต้าเจี้ยวเมืองไทยในได้มันติเปิ้นได้หมวงไว้เปิ้นได้ใส่เกลือมันเจียมหนาล่านั่นขนาดเนาะ อ่ากำไรมันติเป็นเม็ดเป็นเม็ดไว้จังไหนขนาดนะกำไรลุงเขาได้ใส่เครื่องปั่นเอานะนะสังเมืองเฮาก็เออตำเอาก็ไรขนาดยดน้ำออกให้ตำเอาขนาดเมื่อพี่น้องใต้เฮาเขาเตปั่นนะอย่าไปใส่เกลือขนาดเฮาหลู่ใส่เกลือหวานเอาขนาดอ่าเกลือหวานไอ้กว่ามันมันหมวงไว้ อ่าถุนเอายันในมันเอาเกลือใส่ไว้มันเจียมหนาล่าขนาดพี่น้องใต้เขาจิ้มได้กับเราเนี่ยนะเจียมหนาล่าเนี่ยนะ เขาเอาผองหวานใส่ไอเอาเกลือหวานใส่สามจองอะนะ มันเตเลยเลยเจียมนั่นกันนะนะอ่าไปตัวเหมือนนะเขาก็ขิงเห <coughs> ผักหมี่เหหมักเพียดอันเฮานั่นที่เฮาซอยไว้นั่นใส่โลซ้อมอินกันนะเมื่อติปั่นกันนะเออนี่นะพี่น้องใต้ลุงเขาปั่นเยอะก็มันตี เป็นน้ำจิ้มกว่านั่นนะนะกำนี่นะไปตัวจังเหมือนนะลุงเขาได้ใส่หวานเนี่ยนะ เออพี่น้องใต้เขาว่าใส่เยอะดีๆงามๆนะกำนี่เนาะหาลูกไก่มันก็ถาเขาใส่น้ำนะนะ <laughs> มันเหมือนเพิ่นขายแล้วเนาะ กำนี่เดี๋ยวมากินนี่พี่น้องใต้เขานะ นี่นะ อืม สุดยอด อืมพี่น้องใต้ก็เฮ็ดกินแล้วอ้าแล้วมันหวานเปรี้ยจ้ะ หน่อยน้องหลงสองน้องเลยนะ แต่ใส่ปันน้อง ให้หลานเห็นน้องไปเนี่ย